ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะก็อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะนะคะก็กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ยินดีกับสมาชิกหลายๆท่านที่ร่ำรวยนะคะบางท่านถูกเก้าสิบสองไปถึง หนึ่งพัน บาทโอ้ดีใจด้วยจริงๆนะคะโอ้พ่อบุญทุ่มนะคะไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะก็ดีใจแล้วก็ขอดีใจกับอีกท่านหนึ่งโอ้โหแบบอันนี้อิจฉาจัดอิจฉาจัดนะคะอิจฉาจัดเลยใครเหรอไม่เอ่ยชื่อ <laughs> ไม่ได้ขออนุญาตไม่กล้าเอ่ยชื่อเดี๋ยวโดนตำหนินะคะก็ต้องดีใจจริงๆค่ะจากใจเลยนะคะเพราะเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะนะคะดีใจมากกับคนราศีกรกฎค่ะนะคะดีใจจริงๆเนาะนะคะก็ช่วงนี้ราศีกรกฎจะฟูฟ้านิดนึงแต่ช่วงของ เอ่องวดวันที่อ่า งวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะกุมภาพันธ์ นี่ค่ะสองเจ็ด สองเจ็ดคู่ไร่คู่หนี้สินค่ะแนะนำว่าอย่าเยอะละกันนะคะเดี๋ยวจะไปเป็นหนี้ซะเปล่าๆเนาะนะคะประมาณนั้นเรามาดูสถิติของเลขปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์กันก่อนดีกว่านะคะประมาณนี้เนาะ ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ของปีหกห้าออกแล้วนะคะท่านใดยังไม่ได้จับจองให้รีบจับจองนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วก็จะไม่ผลิตเพิ่มนะคะประมาณจริงหรือจริงสิงวดที่งวดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ขอกันจนถึงวันที่สามสิบเลย สุดยอดจริงๆนะคะก็เนาะก็ของมันเข้ามันก็ปกติกันนะคะเรามาดูสถิติของวันที่สิบหกตุลาคมกันก่อนถ้าใครอยากดูมกราคมกุมภามีนาถอยคลิปยาวๆไปเลยนะคะเพราะว่าถ้าให้พูดตั้งแต่มกราคงไม่ไหวเพราะว่าหลายท่านคงจะเบื่อเอานะสิบหกตุลาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสองค่ะนะคะให้เด่นอยู่เลขสองนะคะเลขที่ออกอาจารย์ให้แปดสามออกสามแปดล่างค่ะนะคะต่อไปค่ะ งวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะหนึ่งพฤศจิกายนอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้ากับเลขเจ็ดนะคะอาจารย์ให้เจ็ดสามออกสามเจ็ดบนนะคะแล้วก็ให้เก้าห้าออกห้า เก้าห้าล่างตรงๆค่ะนะวันที่สิบหกพฤศจิกายนค่ะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้านะคะแต่เลขที่ให้คือหกหนึ่งออกหกหนึ่งบนตรงๆส่วนห้าออกห้าเจ็ดล่างนะคะต่อไปค่ะงวดของวันที่สิบหกธันวาคมนะคะอา อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขแปด นะคะ ออกแปดสามล่างตรงๆค่ะนะคะงวดของวันที่สามสิบพฤศสามสิบธันวาคมนะคะอาจารย์ให้หกแปดบนออกหกแปดบนตรงๆค่ะแบบนี้เลยเนาะนะก็ขอให้โชคดีกับทุกๆท่านเลยนะคะท่านใดอยากได้ของปีหกห้ารีบจับจองนะคะนะหมดแล้วหมดเลยนะคะนะประมาณนี้ค่ะเราก็มาดู สถิติของของอย่างอื่นด้วยแต่ก่อนอื่นลืมค่ะอะไรเหรออาจารย์ลืมแนะนำตัวเองอีกแล้ว <laughs> นะคะก็ขอแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆเพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์เนาะเรามารู้จักกันก่อนละกันนะคะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์และเป็นที่ปรึกษาให้กับสมสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์นะคะและก็เป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณนะคะแต่ตอนนี้ขอเบรกพักการเรียนการสอนชั่วคราวเนาะเพราะว่าโควิดค่อนข้างจะแรงแล้วก็สุขภาพอาจารย์ก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะคะกับการที่จะสอนเนาะขอให้โควิดรุดไปก่อนนะคะแล้วค่อยมาว่ากันใหม่เนาะนะคะแล้วก็ สำหรับสมาชิกท่านใดนะคะ หลายท่านนะคะก็ขยันทำบุญนิดนึงนะคะสอบถามมามากมายเลยจะทำยังไงให้มีบุญให้ให้มีโชคนะคะเฉียดไปเฉียดมาอยู่นั่นแหละไม่เคยถูกกับเขาเสียทีหนึ่งนะคะก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าบุญต่อบุญจะทำให้คุณมีโชคหมั่นเพียรพยายามทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระศีลทานภาวนาให้มากๆนะคะจะทำให้ท่านมีโชคมีลาภแล้วก็มีบุญกุศล หนุนนำผลักดันให้ท่านมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญค่ะโชคลาภบางท่านเลขนะเลขเบอร์มือถือก็มีส่วนนะเพราะอาจารย์ตอนนี้เป็นนักพยากรณ์ให้กับทาง ดี แท็ก นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ซึ่งเรามองเห็นว่าเบอร์หลายท่านเลย ที่โทรเข้ามาถามอาจารย์ทำไมเขาถึงไม่มีโชค อ่ะจะมีโชคได้ยังไงล่ะเนาะสามเจ็ดอยู่ในตำแหน่งของภพการเงินอ้าวพี่นาฏละคราวนี้เนาะนะคะหรือสี่แปดอย่างเงี้ยพุทธหลอกลวงนะคะแทงเอ่อซื้อแล้วไม่ได้เงินหรืออะไรก็ได้เนี่ยเพราะมันเป็นพุทธหลอกลวงพุทธนะประมาณนี้หรือไม่ก็คู่เอ่อหนึ่งสองอย่างเงี้ยอยู่ในภพของการเงินเนาะจะมีโชคได้อย่างไรนะคะแต่ถ้าท่านอยากจะมีโชคอยากสอบถามเรื่องของเบอร์เบอร์นี้ดีไม่ดีจะแก้ไขยังไงก็ฮัลโหลหาอาจารย์ได้เลยนะคะถามว่าเบอร์นี้ดีไหมอาจารย์จะบอกให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะนะคะแล้วก็จะให้คำปรึกษาให้ด้วยเนาะนะคะนะ อ่าเรามาดูสถิติของเลขดับล่างกันก่อน นะคะอ่าเดี๋ยวเมาส์นานเดี๋ยวท่านก็จะเบื่อกันเนาะนะคะเลขดับล่างแตนตะแลนแตนแตน อ่ะโอเคค่ะเลขดับล่างนะคะงวดของงวดที่แล้ววันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะเอ่อดับล่าง ออกอ่าเลขล่างออกเก้าสองไม่มีนะคะเก้าสองตึ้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 งเป็นยังไงคะก็ดับเอาอยู่นะสิคะจะอะไรอีกเนาะแต่ไรมีท่านหนึ่งไลน์เข้ามาคุยส่วนตัวกับอาจารย์เนาะบอกว่าอาจารย์ เลขอาจารย์นะถูกก๊อปเรียบร้อยแล้วนี่ไงนี่ไงอ่าเนาะอืมก็ไม่รู้ทำไงไงเนาะไม่รู้จะทำไงไงนะก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่นะคะประมาณนี้ลองดูกันแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็ แอบไว้ก่อนนะคะอ่าเรามาดูเลขดับบนนะคะ อย่าว่าแต่เลขก๊อปหน้ากระดานนี้ไปเลยนะคะแม้แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ สูตรหนึ่งสูตรสองอะค่ะก็มีคนรักเอาไปขโมยใช้เรียบร้อยและแอบอ้างว่าเป็นของตัวเองเรียบร้อยค่ะนะก็ไม่รู้ทำไงอะกฎหมายบังคับได้ไหมล่ะถ้ากลับได้เดี๋ยวอาจารย์จะเล่นเนาะทำอะไรไม่ได้เพราะคนเหล่านี้เขามีช่องทางของเขาเขาก็ต้องทำมาหากินเขาเราก็ไม่รู้จะพูดไงเนาะแต่เคล็ดลับของอาจารย์อาจารย์มีของอาจารย์อยู่เนาะก็แล้วแต่ไงนะจับได้คาหนังคาเขาด้วยเพราะเขาเข้ามาสมัคร วี พี ของอาจารย์ต่ายนี่แหละเนาะอ่าวอแหวนละกันใช้ชื่อนายวอแหวนนะคะนายวอแหวนอาจารย์ไม่เรียกเขาอาจารย์หรอกเหตุผลนะครับคนอย่างนี้ไม่ใช่อาจารย์ ถ้าอาจารย์ต้องคิดเองนี่อันนี้เขาเรียกก๊อปเรียกนายวอแหวนนะคะเนาะก็หลายท่านนะคะหลายท่านซึ่งทำให้อาจารย์รู้สึกเหนื่อยเบื่อเซ็งนะคะแต่เพราะว่าวิชาเลขดาวนำโชคของอาจารย์เนี่ยอาจารย์พูดเลยว่าอาจารย์ศึกษามาสิบห้าปีเต็มๆนะคะกว่าจะได้หลักการตรงนี้มาค้นค้นคิดโอ้โหพลิกแล้วพลิกอีกค้นแล้วค้นอีกโดยใช้หลักการจากการดวงดาวของวันที่จรเข้ามานะคะไม่ได้มาจากการคำนวณเนาะนะคะ อ่านี่เลขดับบนของจานนะคะนะดับบนคือห้าเก้าเนาะไม่มีนะคะดึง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 แสดงว่าดับบนของเราทำไมคะเอาอยู่นะสิคะนะนะประมาณนี้เนาะเดี๋ยว อ่ะเรามาดูเลขเด็ดตาทิพย์กันนะคะเลขเด็ดตาทิพย์นะเลขเด็ดตาทิพย์งวดนี้นะคะอาจารย์เคยพูดเสมอนะคะหกกับเก้าตัวเดียวขอแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเพราะเอิญว่างวดที่แล้วอาจารย์รู้สึก ไม่ค่อยชอบเก้าเท่าไหร่ชอบหกนะเพราะว่ามั่นใจเลยสี่มา สองมาห้ามาสองมาไหมมาสองอะไรล่ะสองเก้าเก้าสองนั่นเองนะคะเนาะแล้วก็สามตัวล่างออกหนึ่งห้าเก้าสองตัวบนห้าเก้านะคะสามตัวล่าง สามตัวล่างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อตายละเจ็ด เจ็ดสามหนึ่งนะคะแล้วก็ อาจารย์ก็ลืมติ๊กเดี๋ยวก่อนนะลืมลืมลืมเจ็ดสามหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าสองเก้านะคะห้าสองเก้านะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้าเนาะนะคะติ๊กไว้ก่อนเดี๋ยวงงอ่านี่อันนี้นะคะอ่ะอนุญาตวางก่อนต่อไป สูตรหนึ่งมีสอบสอบถามมานะคะสอบถามมาสอบถามว่าสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรนะคะเราก็ต้องบอกว่าสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันตรงที่ว่าสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับ เพราะเอาไม่อยู่นะคะแต่ถ้าสูตรสองอ่ะเบิ้ลหามเอาอยู่นะจะเบิ้ลจะหามจะตองจัดมาจัดมานะว่างั้นนะเราก็มาดูว่าสถิติของเลขอ่าสามตัวบนสามตัวล่างของสูตรหนึ่งนะคะอยู่ที่ล็อกหนึ่งซึ่งในแต่ละล็อกแต่ล็อกแต่ล็อกมีแถวหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบสี่ ตัวเท่านั้นไม่ได้เยอะแยะมากมายแก่กองอย่างที่เข้าใจเนาะนะคะก็ตรงนี้เนาะนะคะงวดงวดที่ผ่านมาออกที่ล็อกหนึ่งนะคะหนึ่งห้าเก้าตรงๆเลยนะคะหนึ่งห้าเก้าตรงๆเลยค่ะ โอเคเนาะนะคะแล้วก็ส่วนของสูตรสองเนี่ยจะเป็นแถวนอนนะคะซึ่งก็ค่อยศึกษาเอาสำหรับมือใหม่นะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามา วี พี เนาะนะคะก็ค่อยๆศึกษาเอาเพราะว่ามันยากนะคะแต่มีท่านสอบถามเข้ามา เออ <laughs> อาจารย์ก็งงนิดนึงนะท่านสอบถามมาว่าอาจารย์ ขออนุญาตขึ้นมาใหม่ วันนี้ล็อกไหนดีและตัวตัวที่เท่าไหร่ อืม คำถามคุณสรุปง่ายๆเลยสามตัวบนออกอะไรเอาตรงๆไม่ต้องโต๊ดนะอืมไม่รู้ค่ะนะไม่รู้เนาะได้แต่คาดว่าเดาว่าประมาณว่านะคะเราจะรู้ดาวเด่นได้ไงคุณก็กลับไปดู ในส่วนของ วี พี ว่าอาจารย์ให้เด่นตัวไหนคุณดูล็อกนั้นเลยแค่นั้นเองนะคะประมาณนั้นซึ่ง เนาะประมาณนี้เดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวจะยาวเพราะว่าสิบนาทีละนะ อ่าทักษะพารวยนะคะทักษะพารวยสีน้ำเงินคือรัฐบาลสีเขียวคือธกสสีชมพูคือออมสินนะคะรัฐบาลสองตัวบนเอ่อสองตัวล่างนะคะเก้าสองสองเก้าและอ่าวันพฤหัสนะคะห้าเก้าบนตรงๆนะคะส่วนออมสินออกสามเจ็ดเอ่อเอ่อธกสออกสามเจ็ด นะคะแล้วก็ออมสินออกเจ็ดสามค่ะนะ อ่าธกสออกสามเจ็ดออมสินออกเจ็ดสามเนาะอ๋อจะจะงงนะนะคะประมาณนั้นเนาะก็ อ่าก็เป็นแนวทางหรือสถิติเดิมๆที่เราเอาไว้อวดกันนะคะก็ว่ากันไปเนาะอ่ะเรามาดูเลขดับล่างนะคะเลขดับล่างของงวดนี้นะคะเลขดับล่างของงวดนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะคะเรามาดูว่าอาจารย์ให้เลขอะไร ถ้าเราสังเกตเนี่ยเลขดับอาจารย์เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ เริ่มฉมังแล้วนะเมื่อก่อนแค่สิบตัวตอนนี้กี่ตัวเนี่ยสามหกเจ็ดสิบสี่ตัวแล้วนะนี่เริ่มคุยเล็กน้อยนะคะตอนแรกก็สิบตัว หกตัว ไอ้ห้าตัวก่อนห้าก็เป็นสิบตัวก็หกตัวก็เป็นสิบสองตัวตอนนี้เพิ่มอีกล็อกหนึ่งก็เป็นสิบสี่ตัวเรียบร้อยนะคะจะได้ ลดต้นทุนไปให้เยอะที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้เนาะนะคะวันนี้อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขศูนย์เออไม่ใช่เลขเด่นผู้ผิดค่ะเลขดับเลขดับคือเลขที่ไม่มานะคะก็คือศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สาม สี่ แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะนะคะเรามาดูสถิติของปีหกห้าดูว่าจะหลุดไหมแต่ปีหกห้าของเราพูดเลยนะคะไม่หลุดค่ะ อ๋อดับล่างหลุดงวดหนึ่งค่ะนะคะคือเจ็ดเก้าเนอะแต่ว่า ดับบนไม่หลุดนะคะปีที่แล้วดับล่างหลุดงวดเดียวนะคะยี่สิบสี่งวดหลุดงวดเดียวก็เจ๋งแล้ว <laughs> นะปื้มปื้มปื้มเนาะอ่ะลืมให้แคปหน้าจอแคปก่อนหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอขออนุญาตวางแล้วกันนะคะ เนาะก็ให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะอ่ารวยๆกันนะคะรวยให้เข็ดค่ะไม่รวยไม่เลิกกันเนาะแล้วก็เลขดับนะคะบางท่านก็ไม่ทราบนะเลขดับคืออะไรคือเลขที่มาหรือเลขเด่นเหรอไม่ใช่เลขดับคือเลขที่ไม่มานะเลขที่ไม่มาเราลองมาดูสถิติกันนะคะว่าเลขดับมันจะมาหรือไม่มากันนะคะในรอบปีนี้จะได้กี่งวดหลุดกี่งวดเนาะแต่งวดปีที่แล้วยี่สิบสี่งวดหลุดงวดเดียวนะคะส่วนของปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์เมื่องวดปีหกสี่นะคะยี่สิบสี่งวดหลุดสี่งวดนะคะก็ถือว่าสุดยอดนะคะไม่ธรรมดาจริงๆเนาะเราก็ดูไปนะคะก็อาจจะใช้เวลาเยอะเยอะนะคะอ้อบอกข่าวบุญนิดนึงเผื่อท่านสมาชิกท่านไหนอยากจะร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายนะคะก็ตอนนี้อาจารย์มีโปรเจกต์ที่จะไปทำบุญก็คืออ่า บ้านพักคนชรานะคะท่านใดอยากร่วมบุญก็ขอเชิญเนาะแล้วก็พระบาทน้ำพุอาจารย์ยังไม่ได้ไปเลย <laughs> เนาะจนแล้วจนรอดนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะหาทางไปกันเนาะนะคะแล้วก็ พระแม่กวนอิมใครอยากร่วมบุญก็ขอเชิญนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะโอเค อยากร่วมบุญก็ยังยังได้อยู่นะคะเชิญเลยนะคะแล้วก็ มีสอบถามมาว่าจะทำยังไงให้เราอ่ะมีโชคนะคะก็อธิษฐานจิตเนาะขอให้ข้าพเจ้าทำขอให้ข้าพเจ้าเข้าบุญกุศลขั้นนี้ข้าพเจ้าขอทำบุญให้กับเด็กๆๆเจ้ากรรมนายเวร เทพธิดา เทพธิดาบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางติดจนอธิษฐานจบแล้วตบท้ายด้วยคำว่าขอให้ตัวของข้าพเจ้ามีโชคลาภนะคะถูกหวยทุกงวดทุกงวดนะคะ เนาะอะไรก็ว่าไปเนาะนะคะตามแรงอธิษฐานของเราเขาบอกว่าจิตเป็นนายจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตไม่อธิษฐานกายทำไปเถอะนะกว่าจะได้มาก็ลำบากนิดนึงอธิษฐานเอานะคะจิตกุศลมันตามภพตามชาติไปเลยค่ะนะจ๊ะซีบอกให้ก็ใช้เวลาเยอะละอาจจะต้องบ๊ายบายสำหรับในวันนี้นะคะก็อย่าลืมอะไรกดไลค์ไงกดไลค์นะคะกดแชร์เป็นลูกศรโค้งๆนะคะเพื่อเป็นการบอกบุญหรือให้ทุกคนเขามีโชคกันละมีโชคมีลาภกับเรานะคะกดแชร์เนาะนะคะและกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อ เป็นสัญญาณเตือนว่าพวกเรามาแล้วนะคุณจะได้ไม่พลาดโอกาสจากการติดตามผลงานของพวกเราไม่หลุดออกคลิปตรงนี้ไปนะคะประมาณนะบางท่านยังสอบถามเข้ามาอยู่เลยนะคะว่าอาจารย์คลิปอาจารย์ลงหรือยัง อันนี้ยิ่งขำเข้าใหญ่เลยมีอยู่ท่านหนึ่งโทรเข้ามาหาอาจารย์ วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะอาจารย์ครับ อาจารย์ลงคลิปแล้วหรือยังครับผมหาคลิปอาจารย์ไม่เจอเลย เอ่ออาจารย์ก็ไม่รู้จะพูดไงเนาะว่า ถึงคุณไม่ได้กดติดตามยังไงก็เจอค่ะนะคะเพียงแค่คุณพิมพ์คำว่าอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ยังไงก็เจอแต่คุณไม่กดไงเนาะการกดคุณสามารถอัปเดตได้ทันทีไม่ต้องรอนะคะถึงแม้วันที่ที่สลากกินแบ่งกำลังจะออกคุณก็สามารถกดเจอยังไงก็เจอแต่คุณบอกไม่เจอเลยสักคลิปอืมมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ <laughs> นะคะโอเคบางอาจจะใช้เวลาเยอะแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามไว้นะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนนะคะว่า อาจารย์ต่ายมาแล้วคลิปนี้คุณจะได้ไม่พลาดนะประมาณนี้แล้วพบกับอาจารย์ต่ายครั้งต่อไปในครั้งต่อไปนะคะพบกันใหม่ค่ะวันนี้บายสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ